เอาไปกันที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างครับพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวภูเก็ตก็ไม่เป็นรองใครเช่นเดียวกัน สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับหรือ ATTA ร่วมกับหน่วยบริหารจัดการด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศนำผู้ประกอบการเนี่ยครับมาดูตลาดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหรือ ATTA นำโดยนายสิทธิวัฒน์นะครับ ชีวรัตนพรนายกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวหรือ ATTA นี่แหละครับคณะกรรมการบริหารสมาคมทีมวิจัยและสมาชิกซึ่งเป็นผู้ประกอบการนำเที่ยวตลาดซาอุดิอาระเบียลงสำรวจเส้นทางและพบปะเจรจาแลกเปลี่ยนธุรกิจในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดกระบี่ในช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำวิจัยโดยการสนับสนุนทุนวิจัยจากหน่วยบริหารและการจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศในวันนี้นะครับมีการจัดงานเจรจาแลกเปลี่ยนธุรกิจที่จังหวัดภูเก็ตที่โรงแรมไมด้าแกรนด์รีสอร์ทเชิงทะเลนำโดยรองศาสตราจารย์ดร.ธงชัยสุวรรณสิชนผู้อำนวยการหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีโพธิยราชผู้เชี่ยวชาญอาวุโสและประธานคณะอนุกรรมการแผนงานกลุ่มการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ผู้ช่วยศาสตราจารย์อนภัสหนองคูผู้ประสานงานพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์รวมถึงคณะนักวิจัยเข้าร่วมทำกิจกรรมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานให้เห็นประโยชน์ของการทำงานวิชาการมาบูรณาการกับทักษะวิชาชีพไปต่อยอดธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนอกจากนั้นยังมีนายเลิศชายหวังตระกูลดีนะครับผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานภูเก็ตสรุปสถานการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตให้ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมได้รับข้อมูลเชิงลึกด้านการตลาดและความพร้อมของแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ภูเก็ตอย่างชัดเจนซึ่งในปีแรกนี้นะครับคุณผู้ชมได้ทำวิจัยตลาดนำร่อง3ตลาดนั่นก็คือตลาดของประเทศอังกฤษประเทศซาอุดิอาระเบียและก็ประเทศอินเดียผู้ประกอบการต่างก็ยินดีและเห็นประโยชน์การทำวิจัยในครั้งนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะการลงพื้นที่มาสำรวจเส้นทางสินค้าบริการที่ยึดแนวทางการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบรักษาสิ่งแวดล้อมและแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ทีมวิจัยจัดทำขึ้นที่อย่างเหมาะสมให้กับความต้องการของตลาดที่ดีและเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของประเทศไทยที่มีเป้าหมายสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจากการทำงานร่วมกันของ ATTA นะครับก็ร่วมมือกับหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการพัฒนาขีดความสามารถแข่งขันของประเทศหรือบพข.นำร่องในครั้งนี้นะครับประสบผลสำเร็จด้วยดีและจะมีการทำงานร่วมกันในปีถัดไปด้วยในการทำวิจัยสำหรับตลาดอื่นๆเพื่อขยายตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้าสู่ประเทศไทยนี่เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ 70 ล้านคนในอนาคตไปฟังเสียงสัมภาษณ์นายกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวหรือ ATTA กันครับ
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับสำหรับภูเก็ตแล้วสำหรับประเทศไทยด้วย ต่อไปนี้ก็น่าจะก็จะเที่ยวที่รู้สึกจะมีบางส่วนก็ไปมันจะเสนอให้เที่ยวทางเชียงใหม่บ้างนะครับไอ้กรุงเทพมันก็มีอยู่แหละนะแล้วก็รู้สึกได้ข่าวอย่าง ดีๆอันใกล้นี้ก็จะมีเปิดสายในการบินใหม่บินตรงเข้ามา เท่ากับว่านักท่องเที่ยวแนะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาจะเยอะกว่าเดิมแน่เพราะฉะนั้นอยากทำให้เศรษฐกิจ ภูเก็ตเนี่ยจะดี
ตลาดเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เกิด commercialization ได้ ถ้าเราทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง และผ่านด้วยกลไกที่เป็นบพขที่ช่วยในการทำงานแบบนี้เนี่ยท้ายสุดคำว่า competitiveness ของประเทศไทยก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ประเทศเราก็จะมีรายได้ นอกจากจะเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมาตรฐานสากลแล้ว ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นการท่องเที่ยวแบบสังคมคาร์บอนต่ำและจะเป็นโมเดลให้กับประเทศอื่นๆ ประเทศไทยก็อาจจะเป็นผู้นำนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ แล้วก็สู่สังคมที่ไร้คาร์บอนได้